มาดูผลไม้หน้าร้อนตุรกีว่ามีอะไรบ้าง
ว่า
ส่วนใหญ่ก็จะมีกล้วยหอมสตรอเบอรี่เมลอนแคนตาลูปแตงโมพีชเนคทารีองุ่นสีเขียวสีม่วงกล้วยอาริบแล้วก็โจเซฟที่ซื้อกลับบ้านมาในคลิปจ่ายตลาดครั้งที่แล้วองุ่นซื้อมาหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยลีลาหรือแปดสิบบาทเอริกหรือว่าลูกพรุนสีม่วงชอบสุดๆขายกิโลละหนึ่งร้อยลีลาหรือแปดสิบบาทพีชกลิ่นหอมชื่นใจที่ไกลๆก็ชอบขายในราคาแปดสิบลีลาหรือว่าหกสิบสี่บาทแก้วมังกรขายเป็นลูกราคาตามไซส์สิบ
ส่วน เม ลูก องุ่น ที่ องุ่น ใน ลูก ไว้ ขาย ลูก ขาย แก้ว สิบ
สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบเห็นคอมเมนต์บอกว่ามังกรที่ไทยขายถูกมากชาสุดๆที่ตุรกีมีกล้วยขายแค่สายพันธุ์เดียวคือกล้วยหอมเขาก็ขายเป็นกิโลด้วยกิโลละห้าสิบลีลาหรือว่าสี่สิบบาทก็ข้าวโพดขายหกฝักหนึ่งร้อยลีลาหรือว่าแปดสิบบาทพอวันถัดมาก็จะมาเตรียมจัดผลไม้ที่ซื้อมาจากตลาดสดมากินกันให้หมดทุกอย่างเลยผลไม้รวมกันไปเลยวันนี้จะได้รับวิตามินอย่างเต็มที่ผลไม้ทุกอย่างกล้วยก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้หมดแล้วนะคะ
เห็น แก้ว อิจ ก็ แล้ว กิโล แล้ว ขาย บาท เว้ย เอา กิน จะได้ ผล
คือกล้วยน่ะเป็นคนชอบกินผลไม้เย็นๆจะได้สดชื่นแล้วก็ชื่นใจไปแล้วหนึ่งจานจานที่สองก็จะมีองุ่นกับลูกพรุนสดๆกรอบๆน่ากินมากเวอร์ข้าวโพดก็ต้มเสร็จเรียบร้อยพรุนหั่นครึ่งแบบนี้จะได้กินสะดวกสะดวกเกียลืมหั่นกล้วยหั่นมาใส่เพิ่มข้าวโพดเนี่ยคนตุรกีเขาชอบเอาเกลือมาโรยใส่แล้วก็กินแบบนัวๆเค็มๆไปเลยค่ะ
ขา มันจะ เสร็จ ส่วน นะ เขา ลูก เมื่อ ก็เลย ส่วน แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hello guys, today we eat fruits.
We eat fruits ผลไม้นะคะทุกคนที่เรา
Yes.
ไปจ่ายตลาดซื้อมานะคะ
Al çatal kanka.
What you eat first? What you want eat first?
Corn.
After eh, last this.
I want you to taste this this dragon fruit.
Hmm, yeah.
โจเซฟจะ กินแก้วมังกรนะคะ say say แก้วมังกร dragon fruit ไทย
Gemon corn.
แก้วมังกร
Gemangong.
Gemon corn.
Gemangong.
ครั้งแรก first time อะ
Arif
Al.
Arif abi sen de mi
Kendin çatalını al. Ben de deneyeceğim.
sen sen de mi ilk defa yiyorsun?
Yo, ben yedim daha önce. Tadı yok ama.
อ่ะ same <laughs> อ่ะ
No.
Don't have something อ่ะ
Yes, don't.
Don't have everything. What do you think? ไม่มีรสชาติ อะไรเลยนะคะ
Don't like right? Hmm.
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
Bir tat
มา
Okay.
geliyordu. Çok değişik, sevmedim.
Evet.
Şeftali peach şeftali
Al. Şeftali için şeftali de aldım.
Şeftali เดี๋ยวเลย
Mmm, mamma mia.
อืม หวานมาก ใช่แค่
Hı hı.
หวาน อันเนี้ย ไม่มีรสชาติอะไรเลยทุกคน มา มาแล้วนะ You want eat me?
Al.
You say?
Banana al.
<laughs>
Banana eating banana.
เออ
Hmm, yummy.
อืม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 
Um,
After watermelon watermelon Turkey what say? What is Turkey?
Karpuz.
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 Ne? Karpuz.
All the time. อืม อืม ทุกคน เราไปเที่ยวทะเลมาดู ผิวน้องลอกแล้ว I say your skin outside เนี่ย
Karpuz da ye.
nose outside
Hı hı.
skin ผิวลอก สองคนเลยทุกคน
Karpuz da ye bak.
อืม
Muz da güzel.
Bu ne?
I think muz yummy too.
อืม
What is this?
Karpuz tuz bunun için.
Tuz
Mm.
you eat with tuz เลย
Yes, I eat with those.
เนี่ย คน คนตุรกีเขาจะกินอันเนี้ย ข้าวโพดกับ
Bu ne?
Erik.
เกลือ
Ben yemem.
แตงโมไร้เมล็ด อร่อย
แตงโม แตงโม
แตงโม แตงโม แตงโม พอเขาบอกว่าไร้เมล็ดก็มีเมล็ดนิดนึง you say แตงโม
แตงโม
แต่ <laughs> ทุกคน เอริก เอริก หรือว่าลูกอะไรเนี่ย ลูกพลัม ลูกพลัม อ่ะ อันเนี้ยเป็นแบบสดนะคะทุกคน โอเค อืม ยังไม่หวานมาก แต่สด
Ne yiyorsun? Ne istiyorsan yiyebilirsin. Yosef don't like.
เย่แต่เซไม่อยากกินอันนี้ได้ไหม Üzüm
Hı hı.
โจเซฟ you don't like
Üzüm de dene.
you don't like üzüm babe
I don't like this but I like this.
โอเค you eat this
Tamam ondan ye.
โจเซฟไม่ชอบสีม่วง แต่ ว่าชอบสีเขียวนะคะ
Çekirdeği var mı?
Gelmedi bana. Ama olabilir.
อาริฟถูกไหม
Ay, yedim. Ben yedim.
อาริฟก็ชอบสีเขียว ไม่ชอบสีม่วง Eat อาริฟ Üzüm <laughs> มา Üzüm ปึ๊บ
Hmm.
ก็ได้อยู่เออแต่ว่าอันเนี้ยมันมีเมล็ดนะ มันยังไงเนี่ยทุกคน มันยังไม่หวานเท่าไหร่ทุกคน มันยังแบบว่ายังไม่แก่ทุกคน เพราะว่ามันมันเพิ่งเข้ามานะคะ
Ye ne yiyeceksin?
มันเพิ่งมา
Mısır mı yiyeceksin şimdi?
Hı hı.
อืม
Hangisi?
เดี๋ยวก็จะกินเนี้ยอืมหนุ่มเขาคือ
Tuz, you come to finish? Don't come in.
มันต้องทำเป้าหมายของเขาวันนี้ก็คือจะกินข้าวโพด
Alarm.
แต่กล้วยก็คืออ่ะไปละเกม เล่นเกม แต่กล้วยอยากกินพวกนี้ไปด้วยนะคะ คือเขาอยากกิน เขาน่าจะกินข้าวโพดอยู่แล้วสองหนุ่ม
You want to put?
อืม
You don't want, right?
I don't eat
Ah, this sweet.
อืมองุ่นหวานมาก
Yes, I feel too yummy.
หวานมากอาริฟกิน อืมหวานกว่าอันนี้ อันนี้ยังไม่หวาน เพราะอันนี้มันเหมือนมัน คือเขาเพิ่งองุ่นมันเพิ่งมานะคะ ตอนนี้คือแบบมาสดๆใหม่ๆแบบลูกเขียวๆแบบยังไม่สุกเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันยังไม่สุกมาก แต่เปรี้ยวๆเหมือนกัน
Yiyebilirsin Yusuf.
แต่อันเนี้ยก็ชอบมากเลยนะ รออีกสักหน่อยให้เนื้อเขาออกเป็นสีม่วงสักหน่อยเนี่ยหวานอร่อยมากเลย อืมเนี่ยกรอบ ไปปะ
Güzel mi?
Mm-hmm.
Why you have to eat toast or salt?
I like.
Me like.
Yummy เลย อืมโอเค ชอบอันเนี้ย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมอาริ
Our
อร่อยแค่ไหน
one million percent.
เสียดายอันนี้ ไม่ค่อยหวานเลยทุกคน
I think you finish video.
จืดมาก จืดมาก
I can mix.
Yes. อาริบอกว่าเอาไปปั่นดีกว่าพวกเนี้ย You want first make first อาริบอกว่าจะเอาไปปั่น เนี่ย เออเอาไปปั่นก็ดีนะสดชื่น อืม อะไร ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ What is
Karpuz.
แตงโม อะไรแตงโม
Kaput, kaput,
ข้าวโพดข้าวโพด
kaput in the car.
เออ เออเซเซเซ เซ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารัก
บายบา
บ๊ายบาย
Bye. สวัสดีครับ
ย
เดี๋ยวค่ะ ยังไม่จบ นี่อาริฟเอาผลไม้ไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู
อืมอร่อยมาก สดชื่นมาก อาริฟครับ ครับ <laughs> สดชื่นไหม อร่อยมาก
Hmm, look, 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 look.
โจเซฟ จะมาทดลอง เป็นไง
Beğenmedim.
<laughs> ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบเลยเอาจะตาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารัก
Göster.